สวัสดีค่ะป้าอ้อมชวนคุยกลับมาอีกแล้วนะคะ เรามาชวนกันอ่านไพ่รายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เลย ตอนนี้วันที่ 1 โอเค สำหรับคนเลข 2 นะคะ เป็นยังไงบ้างอ่านไพ่กับป้าอ้อมนะคะสำหรับคนเลข 2 ประจำเดือนมิถุนายน 2563 14:07 น.ป้าอ้อมต้องบอกไว้ เพราะว่าเผื่อใครจะถามเอ๊ะเธออัดกี่โมง นะคะคนเลข 2 อ่านไพ่ไปกับป้าอ้อมนะ โอ้โห The Tower ขึ้นที่ตัว ระวังตัวเองนิดนึงนะคะ ดูแล อารมณ์ด้วยนะคะ The Tower เนี่ยจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะหงุดหงิดใจร้อนเหวี่ยง สามารถทะเลาะได้แล้วแบบทะเลาะจนมิตรภาพแตกกระจายอะค่ะ หรือไม่ก็ให้ระวังการทำข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายเนาะแต่ลักษณะนี้ตัวเรานะคะ เกิดจากความประมาทเลินเล่อของตัวเรา มันทำให้ทุกอย่างพังทลายได้ ต้องระมัดระวังนิดนึง ระวังความประมาทนะคะ ระวังการขับรถ ระวังการ ใจร้อนทำให้แบบอาจจะมือถือโรนแตกรถอย่างเงี้ยรถพังบ้านต้องซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ไม่ได้เกิดจาก กรรมเวรหรืออะไรไม่นะคะ เกิดจากอารมณ์เรา เกิดจากความประมาทเลินเล่อ เกิดจากความใจร้อน เดือนนี้นะคะ ของคนเลข2ต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะ อารมณ์ตัวเองใจร้อนมากเลย เนาะถามว่า ในใจเป็นยังไงนะคะ ในใจ แต่เราเป็นคนที่แบบตอนนี้ช่วงนี้อยากวางแผนเนาะเป็นนักวางแผนนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยากจะวางแผนนะคะ วางแผนแบบ3ปี5ปีเลย วางแผนระบบใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะวางโครงสร้างใหม่นะคะ การใช้ชีวิตการดำเนินงานหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่เป็น ระยะยาว3ปีถึง5ปีสำหรับคนเลข2นะคะ แล้วสภาพแวดล้อมรอบตัวเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนรอบข้างเขาคาดหวังกับเรามากเกินไปเนาะเขารู้สึกผิดหวังนะคะ เราอาจจะสร้างความผิดหวังให้คนอื่นนะ ลักษณะนี้สิ่งคือคนรอบๆข้างหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขารู้สึกผิดหวังกับตัวเรา5ถ้วยขึ้นนะคะ จะเป็น คือความดีเราก็มีนะ แต่เขาอาจจะมองแต่สิ่งที่แบบเราทำที่มันไม่ดีเท่านั้นเองนะคะ อันนี้5ถ้วยก็มี3ถ้วยล้ม2ถ้วยตั้ง จริงๆแล้วอ่ะเรื่องราวดีๆมันมีอะค่ะ แต่เขาไม่ได้มอง เขาอาจจะมองแต่ด้านลบของเราก็ได้เนาะ ด้านลบของเรานะคะ งั้นอย่าไปใส่ใจมาก ถามว่าที่ผ่านมาเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้าง Temperance ขึ้นแล้วก็10ดาบขึ้น โอ้ หนักหน่วงจังเลยชีวิตคนเลข2 มีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนาะเปลี่ยนโยกย้ายนะคะอันนี้มันเป็นดีขึ้นนะ Temperance นี่จะเป็นเทวดาเทน้ำนะคะแทนที่จะเทน้ำลงกับน้ำกับดันขึ้นจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะที่เดิมที่แบบอาจจะไม่ดีนะคะตอนนี้ ได้โยกย้ายในที่ดีขึ้นหรือไม่ก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัยจากสภาพแวดล้อมเดิมไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมากประมาณนี้ Temperance ดีนะคะเป็นไพ่สวยเนาะดีมาก แต่ที่ผ่านมาเราก็เจอวิกฤตเนาะอุปสรรคเยอะมากเลยสิบดาบปัก เหนื่อยมากค่ะ <coughs> อาจจะไม่ได้แบบโอ้ถึงได้อารมณ์ร้อนเนาะสิบดาบปักอุปสรรคเยอะมากร่างกายก็แย่ทุกอย่างมันรุมเร้าหมดเลยที่ผ่านมาได้ก็เก่งแล้วค่ะ <laughs> เก่งมากนะคนเลขสองมันเยอะมากเลยอะวิกฤตกับตัวเราตัวเองนี่แบบเราแทบจะยืนไม่อยู่อะ ประมาณนี้เลยนะคะสิบดาบปักนี่อุปสรรคเยอะสุขภาพย่ำแย่เจอแต่เรื่องร้ายๆประมาณนี้นะคะสำหรับสิบดาบแต่ผ่านไปแล้วค่ะจบไปแล้วแต่เดือนนี้ก็ยังต้องระวังระวังอารมณ์ตัวเองระวังความประมาทเลินเล่อนะคะที่จะทำให้ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายเนาะ อ้าวเรามาดูดีกว่าว่าเดือนนี้มิถุนายน 2563 ของคนเลข2จะเป็นยังไงบ้าง ถามว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเราคนอื่นนะคะสิ่งแวดล้อมอื่นหรือเราจะคาดหวังให้เขาช่วยเหลือเราได้ไหม ถ้าเป็นเรื่องการเงินได้7เหรียญขึ้นที่ ผู้คนที่มีอิทธิพลต่อเรา เขาจะพาเราอันนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบให้เราช่วยเหลือเราแบบเป็นการเงินนะคะแต่เขาจะหางานให้เราแต่งานนั้นนะที่เขาให้มาเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะแต่มันก็ได้เงินนะคะถ้าเรายิ่งขยันยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ประมาณนี้เขาไม่ได้ยื่นเงินมานะคะแต่เขายื่นงานให้นะคะสำหรับคนเลข2นะอาจจะมีคนที่แบบ ยื่นงานมาให้เรานะคะโอกาสดีๆนะคะแต่เราต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับคนที่ให้เขาก็ให้คือเขาก็ทำด้วยกันนะคะเหมือนทำร่วมกันประมาณนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง7ไม้เท้า The Devil เรานี่จะบ้างานมากเลย <laughs> ขยันมากเลยคนเลข2นะคะจะรู้สึกว่าตัวเองแบบขยันมากทำได้ทุกอย่างไม่เลือกงานเลยใครให้ทำอะไรทำได้หมดลักษณะ7ไม้เท้านี่ขยันมาก ทำได้ทุกอย่าง ไม่เลือกแม้แต่งานไหนคนอื่นว่ายากเราทำได้ต้องประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนเลข2แต่ The Devil ขึ้นให้ระวังนิดนึง The Devil เนี่ยมันจะมี 2-3 ประเด็นนะคะก็คือ1ให้ระวังความสัมพันธ์คนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรานะคะอันนี้จะเป็นลักษณะแบบ มัจจุราชเนาะ <laughs> ซาตานนะคะซาตานแล้วล่ามโซ่ผู้หญิงผู้ชายคู่กันไว้อะแล้วเสร็จแล้วแบบจริงๆเขาก็ไม่ได้ล่ามแน่นหนาหรอกนะแต่เราเลือกที่จะแบบ ก็ยังคาราคาซังกันไว้อะประมาณนี้มันมีความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะเป็นคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับเราหรืออาจจะเราตัวเราอาจจะไปสัมพันธ์กับคนกับสิ่งที่เทาๆนะคะไม่โปร่งใส อาจจะเป็นการพนันหรืออะไรก็ตามที่แบบใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือติดสินบน หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ เที่ยวคืออะไรก็ตามที่มันเป็นมัวเมานิดนึงค่ะลักษณะมอมเมาลักษณะมัวเมาคือไม่ชัดเจนนะคะมันมืดๆเทาๆนิดนึงเนาะเราจะสัมพันธ์อย่างนั้นอันเนี้ยแล้วเราแบบเป็นคนที่ขยันมากเลยนะ <laughs> เขาใครให้ทำอะไรก็ทำอาจจะมันไม่ทางดีสัก 100% นั่นแหละค่ะต้องระวังนิดนึง เนาะ ไพ่ใบสรุปเป็นยังไง ก็ขยันขนาดนี้เนาะ ราชินีถือเหรียญแล้วก็10เหรียญโอ้โหเดือนนี้นะคะสำหรับคนเลข2เนาะไพ่ใบสรุปเขาบอกว่าเราจะได้เงินเดือนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ลักษณะนี้นะคะราชินีถือเหรียญเนี่ยเราจะมีความสุขในการได้เห็นเงินแม้แต่เงินในบัญชีหรือตัวเลขที่เข้ามาหรือผลประโยชน์ที่เราได้ที่เราพึงได้มันเยอะมากเลยอะ10เหรียญเลยค่ะเต็มจำนวนเขาบอกเลยบอกว่าเดือนนี้นะคะเราจะได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนแล้วเรายังได้เงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งคือมันมีเงินก้อนใหญ่ด้วย support ทั้งเงินเดือนและเงินก้อนใหญ่อาจจะแบบเงินที่เราไปกู้ยืมหรืออะไรก็ตามถ้าเกิดมีการกู้ยืมนะคะในเดือนมิถุนายนของคนเลข2นะได้เต็มจำนวนนะคะไม่บิ่นแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะกู้เท่าไหร่ได้เท่านั้นเต็มจำนวนหรือถ้าไม่ใช่เรื่องของการกู้ยืมก็จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะใหญ่มากก็คือที่เราคาดหวังไว้ นอกเหนือจากเงินประจำ นะคะเพราะว่าเขามาคู่กันมีทั้ง2ก้อนเลยเงินประจำเงินเดือนก็ยังอยู่แล้วแถมได้เงินพิเศษเงินก้อนใหญ่ประมาณนี้นะคะขยันขนาดนี้เงินก็เยอะอยู่แล้วล่ะ <laughs> ต้องยอมรับแล้วคนรอบตัวก็ support เรื่องการเงินด้วยให้โอกาสเรา ย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนเลข2นะคะ ถามว่าคนเลข2เดือนมิถุนายน 2563 เป็นไงบ้างให้ระวังนะคะ The Tower ขึ้นที่ตัวระวังอารมณ์ระวังความประมาทเลินเล่ออาจจะทำให้ข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายได้ระวังรถต้องรถพังบ้านต้องซ่อมนะคะหรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องของประกันเรื่องอะไรนี่เราอาจจะถ้าเป็นเรื่องของในส่วนของคนขายประกันอะไรเนี่ยขายดีนะ ต้องบอกมันไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์ร้อนมากใจร้อนมากนะคะแต่ถามว่าในใจเป็นยังไงบ้างอันนี้มันประมาทนะเนาะในใจคนเลข2นะคะ เริ่มวางแผนวางระบบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนวางระบบยาว3ปีถึง5ปีตอนนี้เราไม่ได้มองแค่ณปัจจุบันละเราทำอะไรเนี่ยเรามองไกลมากนะคะเราตอนนี้เราเริ่มวางแผนระบบใหม่เลย สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างเราทำให้คนอื่นผิดหวังนะในตัวเรานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนคาดหวังกับตัวเราค่อนข้างเยอะเนาะลักษณะ5ถ้วยเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่สัญญากันนะคะมัน ทำให้เขารู้สึก เขาเฟลนิดนึงเนาะแต่จริงๆแล้วอะ ความเป็นเราอะมันไม่ได้เฟลขนาดนั้นนะหรือไม่ก็ตัวเรานะอาจจะเฟล กับสิ่งรอบข้างคือเราอาจจะรู้สึกผิดหวังกับรอบข้างมันมี2เงื่อนไขนะคะ เราตัวเราเองอาจจะผิดหวังกับคนรอบข้างหรือคนรอบข้างผิดหวังกับตัวเรา แต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องดีอยู่แต่อาจจะลืมนึกไปแค่นั้นเองนะคะถามว่าคนข้างๆคนรอบตัวเราคนที่มีอิทธิพลต่อเราเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้รับโอกาสนะคะในเรื่องการเงินการงานแต่อันนี้มันไม่ได้เงินมาง่ายๆนะมันต้องทำนะคะต้องลงมือทำต้องลงมือขุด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 นะคะลักษณะ7เหรียญจะเป็นอย่างนั้นนะคะยิ่งขุดยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ประมาณนั้น เนาะและเดือนนี้นะคะมิถุนายนนะคะสำหรับคนเลข2เนี่ยก็จะมีเรื่องของการขยันมาก7ไม้เท้าขึ้นขยันมากไม่ได้สนใจอะไรเลย <laughs> บางทีนี่ขยันแบบ เจ้าเล่ห์ด้วยนะ อาจจะเป็นตัวเราที่แบบทำทุกอย่างได้อะเพราะว่าไพ่ The Devil ขึ้นตรงนั้นนะคะเราตัวเราเนี่ยอาจจะแบบ ใช้ความเจ้าเสน่ห์ของเราอะเพื่อจะให้ได้ผลประโยชน์เนาะอาจจะต้องไปหลอกลวงอาจจะไปปิ้นป้อนอะไรนิดนึงประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมัวเมามอมเมานิดนึงนะคะไม่โปร่งใส แล้วไพ่ใบสรุปแต่ไพ่ใบสรุปสวยนะคะถ้าเป็นเรื่องการเงินการเงินเนี่ยของคนเลข2เนี่ยจะได้เงินเต็มจำนวนนะเงินเดือนแล้วเราจะมีความสุขกับบัญชีเงินในบัญชีอ่ะแค่เห็นตัวเลขเราก็ยิ้มแล้วลักษณะราชินีถือเหรียญจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ยังได้เงินก้อนใหญ่ ใหญ่มากสงสัยได้คอมมิชชั่นนะเนี่ยช่วงมิถุนาหรือเปล่าคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเงินกลางปีโบนัสอะไรอย่างเงี้ยโอ้โควิดยังมีเงินเยอะขนาดนี้นะก้อนใหญ่นะคะแต่ถ้าใครที่ไปกู้ยืมหรืออะไรนี่ได้เต็มจำนวนค่ะไม่บินแม้สตางค์แดงเดียวเลย จบแล้วของคนเลข2